ลงช้าไอ้
งั้นพี่กลับก็ได้เดี๋ยวพี่เอาลูกบอลมา
นะฮะเมื่อเปิดแผนนะครับเมื่อเปิดแผน ปรากฏนะครับ ขอเปิด
ว่าได้ทราบว่าบึงสีไฟแห่งนี้ถือว่าเป็นแหล่ง ว่าสถานนครสวรรค์พนักงานสาธารณสุขพิจิตร ถามอยู่ตรงนี้ครับก็จะมีการว่าหน่วยงานไหน
สีไฟในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดทำข่าวนะคะเพื่อที่จะเตือนท่านพิจิตรวัฒนศักดิ์
บรรเทาสาธารณภัยเขต 8กำแพงเพชร ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัด มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการประสานงาน
พื้นที่นะคะไม่สามารถควบคุมสถาน
สีสังจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจัง ซักซ้อมแนวทางในเรื่องของการปฏิบัติงานนะครับให้แต่ละ
ประสานให้กับ หน่วยงานที่เกี่ยว
ปฏิบัติหน้าที่ได้ครับ
ด้านนี้นะครับ ที่นะรถน้ำเพลิงนั้นเข้าพื้นที่นะครับด้วยความ รวดเร็วนะครับเพื่อที่จะ นะครับให้ทางลงหินนะครับ
ครับหนึ่งครับ ที่5นะครับครับผม ตำบลเมืองเก่าตอนนี้
เข้ามาขณะนี้เจ้าที่ตำรวจได้เข้ามาในพื้นที่แล้วครับ
รถยนต์บรรทุกเล็ก
พร้อมกำลังพล จากกอง
ครั้งนี้นะคะก็จะมี3จุดนะคะที่
เดียวกันนะครับทางท่านอำเภอได้แจ้งท่านผู้ว่าการจังหวัดทราบครับ
และศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 8 จังหวัดกำแพงเพชรต่อไปครับ
ไปแจ้งทางอบจเขาส่งรถมาสนับสนุน แล้วก็ขอความ
ระมัดระวังเนื่องจากว่ากลุ่มเพลิงนั้นลุก
ยกขึ้นครับยกขึ้น โอเคครับ
ของบึงสีไฟนะครับ งานต่างๆที่ระดมในการระงับเหตุ
เครื่องจักรนะครับประเภทหนึ่งที่ลอยน้ำได้นั่นคือแอร์โบ๊ทนะครับควันหรือปฏิบัติการเหนื่อยล้าแล้วก็เป็นลมนะครับเพราะการทำงานด้านดับเพลิงในภาคสนามนั้น
สินค้าหรือใน
จังหวัดไทยส่วนการรับผิดชอบก็คือถ้าดับเพลิงอาจจะล้นตรงไหนเราต้องยกไปทั้งหมด
ช่วยเหลือในการป้องกันหรือว่า